ครับสวัสดีครับ FC สวัสดี FC ทุกท่านครับมาพบมาพ้อกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากินสวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะพี่น้องเนาะมามื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากินมากินนี่แหล้วพี่น้องบ่ได้ไปหามีแต่กินพี่น้องครับ มาครับมีมื้อนี้นี่ หนึ่งกบเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งกบตัวใหญ่นี่พี่น้อง หนึ่งกบใส่ผักแล้วก็ มื้อนี้มีเมนูเด็ดพี่น้อง มี ลาบของป่านำพี่น้องก็บ่บอกด้วยว่าเป็นหยังพี่น้องแล้วก็ อันนี้อยู่สูงกว่าหมู่พี่น้อง พี่น้องว่าเป็นหยังคอมเมนต์มา พี่น้องครับคอมเมนต์มาว่าเป็นหยังเนาะพี่น้องว่า อยู่ปลายไม้พี่น้อง หมากมันแข็งเงี้ยวๆเลี้ยวๆพี่น้อง ผู้ใดไทยลองไทยมาคอมเมนต์มาว่ามันหมากหยังพี่น้องเอามาก่อยพี่น้อง ก่อยใส่บักแตงขมๆจวดๆจากบาทพี่น้องขมๆพี่น้องก็โคตรสิหูเนาะพี่น้องคนอีสานนำกันมาพี่น้องมาลุ้นมาชมมาติดตามมากินข้าวกันพี่น้อง นี่ คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยพี่น้องว่าเป็นหมากยังอยู่เทิงปลายไม้ครับ ต้นใบกันน้อย มักสิเป็นผลเบิ่งเพิ่นหน่วยยาวๆพี่น้องคาศอก ผมเลยเอา โอ้บ่ต้องเว้าหลายดอกพี่น้องให้พี่นึงพี่น้องก็นึกก็สิผู้เพิ่นฮู้เพิ่นก็สินึกออกเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หมากลิ้นไม้พี่น้องเอาง่ายๆเลย ต้นมัน ใบบ่ค่อยหลายเนาะพี่น้องเนาะ หมากมันสิแทงยาวๆออกไปก็สิเป็นหมากยาวคาศอกคาหยังพี่น้อง <coughs> แล้วเอามาเผาไฟพี่น้อง มาก้อย แต่ก้อยผมก้อยบ่คือหมู่พี่น้องก้อยใส่บักแตงหน่อยหน่อยเพราะว่ามันหมากน้อยๆ มันบ่พอสิบ่หลายนะพี่น้องว่ากระเทือนมันเลยก้อยใส่บักแตง สูตรใหม่สูตรใหม่พี่น้อง มาพี่น้องสูตรแซ่บๆหมอก เข้ากันเลยพี่น้อง พี่ตัวลืมเฮ็ดแจ่วพี่น้อง บ่เป็นหยัง หนึ่งกบเป็นลืมเฮ็ดแจ่ว เดี๋ยวบอกไป ไม่รู้ หนึ่งกบหนึ่งกบกับ พวกผักพี่น้อง ผักกับผักบ้านๆเฮาผักผงชูรส เอาลูกสาวกันพี่น้องกวน กินตะเวนเหล่านี้ยังกวนคือเก่า เอาบ่ได้เปิดเน็ตข้อความคือเขาได้ เน็ตคือปิดอยู่พี่น้อง มาแบบใดรูปแบบใหม่อีกบนโทรศัพท์นี่ก็ได้ล้วนมือแนวใด เอาพี่น้องมา นี่ลาบสัตว์ป่า ของแปลกพี่น้อง ของป่า ลาบกระแตลาบกระแตพี่น้องลาบกระแต ในปากแห้งพี่น้องลาบกระแตครับแซ่บๆ กบพี่น้อง เอาไปหน่อยนะ กินข้าวเย็นอยู่พี่น้องไม่กินข้าว มันนี่เป็นเรื่องมากเรื่องมาเขาพี่น้อง เรื่องมาเขายับจังหน่อย ลูกสาวมันกวน ลูกสาวกวนผ้าเขา หมาหมอกกวนผ้าเขาพี่น้องให้ยับแล้วผ้าเขาด้วยเศร้านี่ กินอิ่มว่าเป็น เดี๋ยวแล้วดิพี่น้อง ตัวเนื้อ ผมบ่กินเนื้องัวเนาะพ่อใหญ่เพิ่นปิ้งมาให้หลานหลานก็บ่กินมัน เรียก ซับใส่เขาให้เพิ่น เพิ่นอยากกินแต่เนื้อกินยำ เนาะ อาหารบ้านๆพี่น้อง คนอีสานเฮามากินอาหารบ้านๆนี่แหละพี่น้อง อาหารธรรมดา ประเพณีเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มีตำแจ่วลวกผัก ก้อยบักหอยเชอรี่ ลาบนั่นลาบนี่ก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ ผมมันลำแซ่บพี่น้องแซ่บ เออพี่น้องทั้งไทยและ พี่น้องทั้งลาวเฮาก็ พี่น้อง ผู้อยู่กรุงเทพฯ หรือว่าผู้อยู่ต่างจังหวัดเนาะพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้องหรือว่า พี่น้องอยู่เมืองนอกก็มากินข้าวมื้อเด้อพี่น้องเด้อ เอาข้าวใส่นำบ่ล่ะลูกสาวนี่เนี่ยมันกินแล้วเนาะกินบ่ กวนพ่อพี่น้องต้องให้เพิ่นกินนำ กันบ่ได้ บ่เอื้อเพื่อแผ่เพิ่นมันก็บ่ได้ เพิ่นกวนเฮาก็กินอิ่มบ่เป็น อังกฤษตัวน้อยๆ จ้อยๆ เดี๋ยวนี้อ้วนแล้ว ลาบกระแตพี่น้อง ลาบกระแต แซ่บคือกันพี่น้อง เอาบ่ได้ไปดักมาดอกพี่น้อง เพิ่นเอามาให้ ต่อบ่กิน เพิ่นเอามาให้ก็เลยเฮ็ดพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย เขาซึ่งเขาให้มาหน่อย กวนคน พ่อได้เป็นเด้อ เอากวนพ่อเด้อ มาพี่น้องมา ก้อยบักดินใหม่ขมๆ แซ่บๆ เสียงก็สิเบาจังหน่อยพี่น้อง บ่มีไมค์ ควร ควร ไป ไป เนี่ยขมมันดำ นึ่งกบ ลาบของป่าก็แซ่บ ผักเข้าไปเก็บนึ่งมาหน่อยเบิด ขอให้พี่น้อง นำตัวกระดูกควบปนกระปัก เรื่อยๆเรื่อยๆนั่งลงมันอยู่ต่ำขากล่องก่อนนั่งลง บ่ดื้อนั่งเถอะ ลง มา อย่ามาเพี่ มันต่ำขากล่องนี่พอ ลูกสาวเนาะเนาะมา กินเขาเลี้ยง น้องหมาไปนำพี่น้องเอ้ย ถ้ามีลูกหน่อยผู้หนึงยากกระโดด วนผ้าเขา อยู่วนอยู่รอขากล่องพรนี่ต่ำขากล่อง ต่ำขากล่องพอมันย้ำมาถึงไหม มันรู้เรื่องเนาะลูกสาวก็เลยเนาะ ขอโทษขอไปพี่น้องกินเขากันเลย แซ่บบักไฟบักลิ้นใหม่พี่น้องล้วนๆกินที่นึงอะแซ่บ คุยเอาคุยเอาเลย อิ่มบ่เป็นนะเธอ อ้วนพ่อนี่ เมื่อง่วนป่ะ พ่อก็ให้กินไปแล้ว อ้วนพ่อนี่ มันลงมันจะคว่ำเลยนะ แล้วก็พ่อให้กินพี่น้อง ยังอยู่ยังกินเป็นน้ำหมอกพี่น้อง พ่อให้กินด้วย วันนี้ก็ได้จับเลขให้ FC ด้วยนี่เด้อ มื้อนี้ที่จะได้แล้วเนี่ย 29 แล้ว มื้ออื่นเนาะ จับให้เลขให้ FC เบิ่งเนาะมื้อนี้เฮา เพิ่นเจ้าเนาะ ยังไม่เฮ็ดปากแป๋วอยู่นี่จ้ะ เมื่อกี้ของเบิ่งอยู่พี่น้อง จับเลขให้พ่อเลย เป็นจับแดง 9 ครับ 9 กับ 6 กับ 2 กับ 8 อยากเดี่ยวหกตัวให้พ่อได้พวกเลี้ยง พ่อก็เลยสับสนจะสิซื้อจั่งใด 9 กับ มันก็ออก 62 เนาะพี่น้องเนาะ 962 ผมคนซื้อเป็นเล่นเป็นก็สิได้อยู่ดอก ผมก็ไปเล่นบ่เป็นนะเลขกันเลยพี่น้อง เลขเล่นเบอร์บ่เป็น อีหมูบอกนี่ FC เพิ่นให้จับให้พี่น้อง จับเลขให้เนี่ย โทรมาบอกให้น้องหมอกจับเลขให้ เอเนี่ยเหรอ เพิ่นบอกวันที่ 28 ผมบ่ทันได้จับ ได้ลงคลิปอยู่พี่น้อง มื้ออื่นกัน มื้อใดเพิ่นอารมณ์บ่ดีเพิ่นก็มาจับให้เด้พี่น้อง ต้องรออารมณ์เพิ่นดีเพิ่นเนี่ย จ้า ก็หาอยู่ ถามกินอยู่พี่น้อง เช้ากันเลย หมกกบปะ หมกกบเนาะ กินข้าวเรื่อง นั่น ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะ เสร็จแล้วพี่น้อง เห็นว่ามีหมาถ้ามีลูก บ่ให้กินเฮาเลียดตวนเพิ่นพี่น้องแนมหน้าแม่นแม่นอยู่ เอาพี่น้อง เลือกง่วงง่วงง่วง เอาหมดฟังพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บ เด้อเด้อ สุดยอด พี่น้องครับ กินข้าวก็อิ่มเสร็จเป็นเรียบร้อยพี่น้อง โอ้ แซ่บแฮงพี่น้อง เดี๋ยวจะ อันนี้ขายหมดนี่พี่น้องครับ ไอ้ก้อยหมากลิ้นไม้เฮาขายหมดพี่น้อง ขายออก ไอ้ลาบสัตว์ป่านี่บ่ปานใดพี่น้อง ผมมักจั่งซี้ล่ะมักแนวก้อยๆนี่แซ่บพี่น้องโดนกินเดือนนึงเนาะก้อยบักลิ้นไม้ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมากินข้าวแลงก็อิ่มเสร็จไปเรียบร้อยพี่น้อง มีนึ่งกบเนาะพี่น้องใส่ผักต้นพงอยู่เลย ขอโทษขออภัยพี่น้อง แล้วก็ลาบของป่า แล้วก็มีก้อย <coughs> ก้อยบักลิ้นฟ้าบักลิ้นไม้หรือบักลิ้นฟ้าเนาะแต่ละบ้านเขาเอิ้นบ่คือกันแต่พี่น้องทางลาวเพิ่นเอิ้นจั่งใดผมก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> คนอีสานเอิ้นบักลิ้นฟ้าผู้คนเอิ้นบักลิ้นไม้แต่ละบ้านบ่คือกันพี่น้อง คลิปนี้บ่ว่าหลายใหญ่กันห้างพี่น้องพาพี่พาน้องมากินข้าวก็อิ่มเสร็จไปเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ก็ฝากพี่น้องเข้ามาติดตามรับชมกับคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้พี่น้อง ติเตียนก็ได้เนาะพี่น้องเนาะมาติมาเตือนมารับชมกันได้พี่น้องมาคอมเมนต์ก็ได้พี่น้อง ถูก เฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพราะแกพาคลิปก็บ่เก่งพี่น้องครับ กะกับข้าวที่แบบมีอาหารบ้านๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งซ้ำเนี่ยพี่น้อง อาหารบ้านเฮาเนี่ยพี่น้องเนาะอาหารของคนอีสานประเพณีของคนอีสานกับไทยทำให้พี่เนี่ยน้องได้รับรู้นำกันก็ ประมาณนี้แหละพี่น้องกับข้าวแลงของคนบ่หรูหราพี่น้อง แบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะคลิปของช่องหน่อยคนหาอยู่หากินก็สิบ่ทันได้หรูหราปานใดพี่น้องบ้านๆอยู่เพราะว่าเฮาบ่ทันได้มีงบบ่ทันได้มีทุนเฮาก็หาได้ สิ่งที่เฮาหามาได้ มากินแล้วก็มาถ่ายพี่น้องได้รับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาบ่หลายใหญ่กันห้างเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ใต้คลิปมาเนาะพี่น้องเนาะไปเฮ็ดหยังทำหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ฝากพี่ ฝากน้องก็มีซ้ำนี้พี่น้อง แล้วก็พี่น้องที่เขามาติดตามช่องหน่อยคนหาอยู่หากิน channel พี่น้องก็ขอให้พี่น้อง อย่าเจ็บ อย่าจนขอให้ร่ำๆรวยๆทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ นอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ <coughs> ให้ถึงหวยรางวัลที่หนึ่งร่ำๆรวยๆทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับไปแล้วครับพี่น้องครับ